ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปราณีเมืองน้อยนะคะ เป็นจิตแพทย์เด็กนะคะ ขณะนี้ก็เป็นคณะกรรมการของสมาคมพัฒนาศักยภาพมนุษย์และจิตบำบัดแนวซาเทียค่ะ
ช่วยพูดถึง Sand Tray
ค่ะ เอ่อ Sandtray Therapy นะคะ ของสมาคมพัฒนาศักยภาพมนุษย์และจิตบำบัดแนวซาเทีย เราจะใช้ Sandtray Therapy ที่เป็น NSST นะคะ ก็คือ Neuroscience and Satir Model in the Sand Tray เป็นการที่นำ Sandtray Therapy มารวมกับศาสตร์ของ Satir Therapy นะคะ เนื่องจาก Satir Therapy การบำบัดแนวซาเทีย เราก็จะส่วนใหญ่ที่เราจะคุ้นเคยกันก็คือเราจะมีโลกภายในที่เป็นภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมคะ ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็นเป็นชั้นต่างๆของจิตใจ ก็คือการเปลี่ยนเรื่องจิตใจที่เป็นแนวที่เป็นนามธรรมให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น และเมื่อเรานำมารวมกับศาสตร์ของการบำบัดนะคะที่ใช้เป็นน่าจะอาจจะเรียกได้ว่า Sandtray เนี่ยก็คือเป็น play therapy แล้วเราก็เอาศาสตร์ของการบำบัดทางจิตใจแนวซาเทียมารวมกับการเล่นที่เป็น play therapy มันก็จะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ NSST จะเป็นการทำงานของสมองซีกขวาที่เราทราบอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่ทางศิลปะมันเป็นทางด้านสมองซีกขวาใช่ไหมคะซีกขวาสมองซีกขวาเนี่ยส่วนใหญ่จะ มีความทรงจำบางอย่างที่เราเก็บไว้เป็นระดับพวกจิตใต้สำนึกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย NSST เนี่ยก็คือการที่เราทำงานกับสมองซีกขวานะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้สมองซีกขวาที่เป็นพลังของสมองซีกขวาของ ผู้บำบัดนะคะที่ไปเชื่อมโยงกับสมองซีกขวาของของตัวผู้รับบริการนะคะ แล้วจะทำให้เกิดความตระหนักรู้ขึ้นมาในตัวของผู้รับบริการที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตใจหรือว่าในจิตใต้สำนึกของเขานะคะ และ เมื่อเกิดความตระหนักรู้ถึงสิ่งบางอย่างที่ ทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดความไม่สบายใจนะคะ ก็จะได้นำสิ่งนั้นที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้ โดยใช้เราจะใช้หลักว่าการเล่นโดยการเล่นในถาดทราย มันจะทำให้เราเห็นเป็นตัว สิ่งของที่จะใช้แทนนะคะ ความคิดอารมณ์หรือความรู้สึกนะคะในจิตใจนะคะ หรือการมองตัวตนของตัวเองมองคนอื่นนะคะ หรือการมองบริบทที่แวดล้อมอยู่รวมกันนะคะ สิ่งต่างๆที่มันมีผลต่อเรื่องเอ่อจิตใจของเรานะคะ เมื่อคนเราเนี่ยเห็นสิ่งนั้นที่เกิดมาในระดับจิตที่รู้สำนึกนะคะ ก็จะสามารถที่จะเอ่ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ออกจากความทุกข์ใจได้ค่ะ
อืมดีค่ะเชิญชวนนะคะขายของมันมีขึ้นเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ NSST ส่วนใหญ่ก็คือเราจะจัดกันทุกปีนะคะแต่เดิมมีอาจารย์แมเดลีน ดีลิตเทิลซึ่งเป็นวิทยากรต่างประเทศนะคะมาสอนในเมืองไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะก็ ร่วมสิบปีมาแล้วนะคะก็ ในตอนนี้ท่านอาจารย์เนื่องจากท่านอาจารย์ป่วยและได้เสียชีวิตไปเพิ่งปีนี้หลังจากนั้นนะคะเราก็มีวิทยากรไทยซึ่งนำทีมโดยตัวเองนะคะก็คือ นำทีมวิทยากรหลายๆท่านเลยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับศาสตร์ของซาเทียนะคะเป็นอาจารย์ที่เป็น supervisor ของซาเทียนะคะมาในการช่วยในการสอนนะคะก็จะเป็นวิทยากรประจำกลุ่มแล้วก็เป็นอาจารย์สอนสิบ สิบกว่าท่านเลยค่ะก็คือแผนที่เราจะจัดเนี่ย เดิมเนี่ยเราก็จะจัดกันทุกปีนะคะส่วนใหญ่เราจัดช่วงต้นปีท่านไหนที่สนใจนะคะก็มาร่วมได้นะคะเพราะว่าในคอร์สของ Sand Tray Therapy เนี่ยท่านนำมาเฉพาะตัวและใจที่ต้องการเรียนรู้ค่ะอุปกรณ์ทางสมาคมจะเตรียมให้นะคะเพื่อที่จะเอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับทุกท่านมากที่สุดนะคะ